อ๋อ
วันนี้เรามาทำอะไร ฮะ
ฮะ
วันนี้เรามาทำอะไร
งานดิสนีย์ร้อยปีอะไรเนี่ยรีวิวออฟเดอะวัน
กำลังจะเข้างานแล้ว เข้าได้เลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ แลกของรางวัลค่ะ
เชิญเลยค่ะ แล้วก็ลงชื่อให้นิดนึงนะคะ สมาชิกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
สมัครไหมคะ ใช้สะสมไว้จ้ะ สมัครฟรีค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ จากงาน Lego Reveal the Wonder นะคะ เราก็จะมาแกะห่อ Lego ที่เราซื้อนะคะ ในปีนี้เป็นธีม Disney หนึ่งร้อย ปี ก็ ไม่พลาดที่จะซื้อ Lego ปราสาทดิสนีย์หนึ่งร้อย ปีนะคะ อยู่ในกล่องนี้นะคะ แบกมาหนักมาก มาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ในวันนั้นเนี่ย ที่เราไปซื้อเนี่ย เขาก็จะแถม ของแถมก็คือเป็นเลโก้ชิ้นอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา จะมา ดูพร้อมกันเลยชิ้นแรก ดูของแถมก่อนเนาะ ชิ้นแรกที่ ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นเขียนว่า หนึ่งร้อย เป็นตัวเลขแล้วก็มีหัวมินนี่นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือของแถมสำหรับใครที่ซื้อปราสาทนะคะ แล้วก็เป็นปราสาทจิ๋ว เป็นเวอร์ชันนี้เลยค่ะ ก็จะมีมิกกี้ให้ด้วย เราเรามีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลย ในในแบบ ที่จะซื้อตอนนี้ เพราะว่าดิสนีย์มันหนึ่งร้อยปี แล้วอีกทั้งยังได้ของแถมอีกของแถมก็คือน่ารักเป็นเกี่ยวกับดิสนีย์อีก ก็คือไม่น่าที่จะลังเลสำหรับใครๆที่ จะไปงานเลโก้นะคะ ก็ยังมีงานอีกหนึ่งวัน ส่วนใครที่จะซื้อปราสาทเนี่ย เราไม่รู้ว่าหน้างานหมดหรือยัง แต่ตอนนี้ในออนไลน์อะค่ะ เหมือนจะหมดแล้วนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ใครอยากได้นะคะ ลอง ไปดูนะคะที่งานจัดที่สยามพารากอนค่ะ มีถึงวันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง เล็กๆกันดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ คือเราอาจจะยังไม่ได้ต่อนะคะ เราก็แค่จะดูว่า เออ มันมีอะไรยังไงแบบไหนนะคะ จะแกะกล่องนี้ก่อน อืม นี่ ก็จะมีเหมือนเป็นคู่มือมาให้ว่าแต่ละชิ้น นะคะ มันเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเล็กสามชิ้นนะคะสำหรับ ของแถมในโปรโมชั่นสำหรับใครที่ซื้อปราสาท นะคะ ที่หน้างานนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ ในกล่องก็จะมีตัวเลโก้แบ่งเป็น ย่อยๆนะคะ สามชิ้น ประมาณนี้ อย่าให้หายได้เลยนะเนี่ย ถ้าหายไปแย่เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในกล่อง ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นชิ้นแรกนะคะ คือน่ารักมากนะคะ ทุกคน ใครที่ชอบดิสนีย์อ่ะ คือปราสาทมันเป็นอะไรที่เป็น iconic อยู่แล้วสำหรับดิสนีย์นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราก็อายุไม่น่าจะถึงดิสนีย์สองร้อยปีเนาะ เราก็เลยคิดว่า ไม่น่าที่จะพลาดนะคะ แล้วก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองด้วยนะคะ ล่วงหน้าไปเลย สามสี่ เดือนนะคะ สำหรับเลโก้ชิ้นที่สองนะคะ ที่เราได้มาเป็นของแถมในโปรโมชั่นที่ใครที่ซื้อปราสาทนะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ น่าจะเป็นปราสาทเวอร์ชั่น ห้าสิบ ปี เพราะว่ามันเขียนว่า ห้าสิบ ปี นะคะ ที่เป็นขนาดเล็กอะค่ะ น่าจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราลอง ลองดูข้างในกัน ชึบ โดนเลโก้ตกจนได้ นี่นะคะ เขาในที่ถุงเนี่ย เลโก้ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย สาม บอกย่อยๆให้ เราไม่เคยต่อเลโก้ ไม่เคยเล่นเลโก้ เรา เราเดานะ น่าจะให้แบบต่อไปตามหมายเลขอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วก็คู่มือคือหนาปึกเลยค่ะ โอ้ย แล้วปราสาทใหญ่จะขนาดไหนเนี่ย คือเยอะมาก อันนี้คืออันจิ๋วนะคะเนี่ย มันต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ คือ น้องๆหนูๆที่แบบเล่นเลโก้อะ น่าจะพัฒนาทักษะอะไรหลายๆอย่างได้อีกเยอะเลย แต่สำหรับผู้ใหญ่จะไหวไหม ไม่รู้เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวเราคิดว่าก็น่าจะ การต่อเลโก้มันน่าจะใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ น่าจะอยู่ในจุดๆนั้นเลย ก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าห้องเราก็เล็กแต่ว่า ก็ จะพยายามอยากต่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้เสร็จ เราอาจจะเริ่มที่พวกอันเล็กๆก่อน เพราะว่าเราไม่เคยเล่นเลโก้เนาะ ก็อาจจะยากสำหรับเรานิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวปราสาทดีกันดีกว่าค่ะ อันนี้เลย หนักมาก อยู่ในกล่องอันนี้น่าจะมีกล่องซ้อนอีกทีหนึ่งนะคะ คือไปแบกมาจากหน้างานเลย แล้วก็ใครที่ไปซื้อเนี่ยหน้างานเขาก็แจกบัตรคิว ตอนนั้นนะเราได้คิวที่หมายเลขสามสิบเจ็ด ก็ในมือเขาก็เหลือไม่กี่แผ่น แล้วบอกว่าเนี่ยเหลืออีกสามแผ่นเอง ก็หน้าหน้างานน่าจะมีคิวถึงแค่สี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ในออนไลน์อ่ะ เหมือนหมดแล้ว แล้วก็ ตัวหน้างานหรือหน้าร้านอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีที่สาขา เซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วย ถ้าถ้าใครยังอยากได้นะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะมาบอกทุกคนทันไหม เพราะเราเพิ่งไปงานเมื่อวาน แล้วก็แบบ มันอะไรมันก็ฉุกละหุกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูปราสาทกันดีกว่าค่ะ เราให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นเลโก้ที่ยังต่อไม่สำเร็จเนาะ อันนี้คือให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง มันเป็นกล่องซ้อนกล่องอีกทีค่ะทุกคน นี่นะคะ ไม่รู้จะเห็นไหม เพราะว่าเรานั่งแกะกับพื้น มันก็เลย จะใช้พื้นที่ลำบากนิดนึง เราจะค่อยๆเอามันออกมานะคะ เฮ้ยหนักมาก นี่ฮะ เห็นไหมคะ มันออกมาจากกล่องอีกทีหนึ่งค่ะ ต้องลุกแล้วแหละ เราไปเห็นของจริงแล้วนะคะ ที่ตัดสินใจเนี่ย คือมันเป็นราคาของเล่นที่ค่อนข้างสูงเนาะ หมื่นกว่าบาท เราก็ไม่เคยซื้ออะไรแบบนี้นะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีของดิสนีย์จริงๆ เรา เราได้ไปเที่ยว แล้วก็เรารู้สึกว่ามันอินมากๆ มันแบบ มันความร้อยปีอะเนาะ นี่ค่ะออกมาแล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันหนักมาก อันนี้นะคะ เอาไล่ไล่ไปให้เห็นนะคะ อาจจะ ก็จะมีตัว เลโก้ที่เป็นตัว อ่า การ์ตูนของดิสนีย์ด้วยก็จะเป็นพวกเจ้าหญิงเจ้าชาย มีอะไรบ้างนั่นหรอนะคะ ก็จะมีเจ้าหญิงเจ้าชายสี่คู่ เป็นคู่ของลาพันเซล อ่า เจ้าหญิงกบ ซินเดอเรลล่า แล้วก็สโนไวท์นะคะ มีสี่คู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะอุ้มให้ดูกล่องนะคะ นี่ค่ะ นี่กล่องใหญ่มากแล้วก็หนักมาก คือตัวปราสาทก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกให้ดูด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเผื่อบางคนไม่ได้ไปงาน เพราะว่า เพราะว่างานมันก็มีแค่ถึงวันพรุ่งนี้วันที่สามกรกฎาคมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าในกล่องเขาแพ็คมายังไง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ข้างใน ก็จะมีกล่องอีกทีค่ะ หนักเหมือนกัน น่าจะเป็นตัวเลโก้ น่าจะอยู่ในนี้ค่ะ นี่คือกล่องที่อยู่ข้างในกล่องอีกทีนะคะ ส่วนข้างในกล่อง อ๋อ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน ข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาแพ็คตัวเลโก้มาเป็นแบบนี้ แล้วก็แต่ละถุงก็จะมีหมายเลข ระบุไว้ว่า อ่า อะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในกล่องสีขาวนี่นะคะ คือกล่องอะไรข้างในมีอะไรบ้าง ทุกคนมาแกะกล่องสีขาวกันที่อยู่ข้างใน เรามีความรู้สึกว่ากล่องเนี่ยที่มันหนักมันคือหนักกล่องเนี้ยค่ะ แล้วก็ตัวเลโก้เนี่ย ประมาณหนึ่ง เรามาดูว่ามันหนักอะไรข้างในมันมีอะไรนะคะ น่าจะแกะตรงนี้ โอ้ข้างในก็มีเลโก้อีกค่ะ ตาเหลือกแน่ ชิ้นที่แปด ชิ้นที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างในคือมี ย่อยไปอีก เลโก้นะคะ ที่เป็นชุดๆย่อยไว้ แล้วก็มีนี่นะคะ น่าจะเป็น เป็นเหมือนซองใส่ คู่มือหรือเปล่า อันนี้คือเดา น่าจะคู่มือ นี่ค่ะ ข้างใน เป็นแบบนี้ ดิสนีย์โลโก้ นี่ค่ะ หนามาก เป็นแบบ อื้อหือ ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ บอกละเอียดมากว่า เหมือนกับว่าหมายเลขนี้ จะมีอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคน อยากเห็นตอนมันสำเร็จแล้วว่า มีละ มีหนึ่งเล่ม สองเล่ม แล้วก็สามเล่มค่ะ แบบ เราไม่เคยต่อ เรารู้สึกว่าเรา เราเริ่มต้นไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวคงต้องเริ่มชิ้นเล็กๆก่อนที่ได้แถมมานะคะ อันนี้เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในกล่องสีขาวว่ามันแพ็คเลโก้มายังไงนะคะ อันนี้ อันนี้คือข้างในกล่องสีขาวนะคะ ก็จะมีเลโก้แพ็คมา ย่อยๆอีกหลายๆถุงเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ปรากฏว่ามีทั้งกล่องเล็กและกล่องใหญ่เลโก้แบบ หลายพันชิ้นมาก ทุกคนเห็นเลโก้ข้างในกล่องแล้ว แบบเยอะมากไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหน แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่ แต่ก็คงเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน ทีนี้ ที่เราเห็นอาจจะเป็นข้อสังเกตก็คือในกล่องอะมันเขียนว่ามีเลโก้ ประมาณ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ หรือจะใช้จากตัวเลขตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะที่มันเป็นหมายเลข อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมาะกับเด็กที่อายุ สิบแปด ขึ้นไป เพราะว่าเด็กเล็กไม่น่าจะไหวนะ ขนาดเราโตแล้วเรายัง มันเหมือนมันงงอะค่ะ แล้วก็มีตัวเลข สี่หมื่นสามพัน อันนี้น่าจะเป็นรหัสสินค้า แล้วก็ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด อันนี้น่าจะเป็นจำนวนชิ้นของเลโก้ปราสาทร้อยปี อันนี้นั่นเองดู อันนี้คือให้เห็นภาพจากรายละเอียดนะคะ ก็คือที่กล่องเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นดิสนีย์หนึ่งร้อยปี แล้วก็มีพลุนี่ค่ะทุกคนแบบมันน่ารักอะมันเป็นรายละเอียดอะไรที่แบบ นะคะ แล้วก็มีตัว ตัวละครให้ ซึ่งอันเนี้ยคือด้านหน้าปราสาทจะเป็นแบบนี้ เรามาเรามาดูด้านหลังปราสาทกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยจะแบ่งเป็นรายละเอียดเป็นห้องๆดูค่ะ อ่ามีรองเท้าซินเดอเรลล่า มีกระจกวิเศษ มีแบบ อ่าเข็มยาพิอาบยาพิษที่ออโรราโดน เมเลฟิเซนต์นะคะ แล้วก็แบบมีเจ้าหญิงอื่นๆ แบบเป็นเหมือนแบบ สัญลักษณ์ของเจ้าหญิงอื่นๆลาพันเซลอย่างเงี้ยค่ะ ตอนปล่อยโคมไฟดูโคมไฟแล้วก็ อ่าดอกกุหลาบก็เป็นเจ้าหญิงเบลกับเจ้าชายอสูรแบบเนี้ยค่ะ ประมาณนี้เลยทุกคนน่ารักมากน่ารักไม่ไหวแล้ว สุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับ ใครที่ยังมีโอกาสอยู่ในวันพรุ่งนี้นะคะ หากมีเวลาว่างและอยากไปดูดิสนีย์ในเวอร์ชั่นของเลโก้นะคะ เราก็จะมา บอก กิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ เขาก็จะมีบัตรเนี่ยค่ะ บัตรลงทะเบียนหมายความว่า เราสามารถไปร่วมกิจกรรมตามฐานต่างๆ มีทั้งหมด เก้า ฐาน แต่ถ้าเราร่วม หก ใน เก้า เราก็จะได้ของที่ระลึกมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะคะ อ่า ซึ่งในงานเนี้ยมันพิเศษมากตรงที่วันที่เราไปอะเราสามารถได้เจออ่ามาสคอตเป็นเดซี่ดักกับโดนัลด์ดักนะคะ แต่เราไปไม่ทันวันแรกก็คือ วันแรกจะได้เจอมิกกี้กับมินนี่เมาส์นะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ภายในงานก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะจุดมุมต่างๆนะคะ ที่เป็นเลโก้นะคะ อยากจะบอกว่าน่ารักมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยในงานฟรีทุกอย่างแม้กระทั่ง photo booth ที่ถ่ายรูป ตอนแรกเราก็นึกว่าเสียเงิน แต่พอลองเข้าไปปุ๊บไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ ใครที่ว่างนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งวันค่ะ ก่อนที่คลิปนี้จะปล่อยเลยจะรีบตัดต่อนะคะ ก็อยากฝากเอาไว้ส่วนของที่ระลึกนะคะสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรม หก ใน เก้า โซนก็จะได้แบบนี้ค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ของที่ระลึกจะเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนดิสนีย์เหมือนกันนะคะ ก็อย่าพลาดเลยค่ะงานเลโก้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย
See you soon.